หากคุณพร้อมเราก็พร้อมไปด้วยกัน
โอ้แต่น่าจะ
วันนี้เราได้รับโทรศัพท์แต่เช้าจากลูกค้า ลูกค้าเนี่ยมาจากปัตตานี สนใจจะมาดูที่ที่ตันหยงมัส ลูกค้าเนี่ยทำงานอยู่ที่มาเลเซียเปิดร้านที่มาเลเซีย
เปิดร้าน
วันนี้ก็โทรมาแต่เช้าว่าบอกว่าจะมาดูที่ดินที่ตันหยงมัส ก็ตอนแรกจะมาดูคือจะมาดูก่อนนะยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลย ก็คือมาดูเล่นๆก่อน ถ้าสนใจก็พร้อม ทีนี้ลูกค้าก็มาดูนัดมาถึงนี่ประมาณเที่ยงลูกค้าก็ใจด้านหน้า ตอนแรกเนี่ยลูกค้าสนใจมาดูก่อน ดูไปดูมาเนี่ยปิดไปห้าห้องมูลค่าสี่แสนบาทอ๋อที่ดินตรงนี้ที่ตรงไหนตรงนี้เด้
สี่แสน บ้านเขาน้อย
อ่าที่ดินบ้านเขาน้อยตันหยงมัส ที่ดินเนี่ยติดถนนลาดยางแบบนี้เลย
สวย
ซึ่งมีเสาไฟฟ้าผ่าน
ใช่
พร้อมสร้างบ้านได้เลยอ่าแบบนี้เลย เป็นเส้นระหว่างจากตันหยงมัสไปที่ดูทรงยอเป็นเส้นถนนหลักนะคือเส้นแบบนี้เลย
ดูโซนยอ
ที่สวยมากก็ที่ตรงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดหกไร่กว่า ก็ด้านหลังเนี่ยเป็นวิวเขา แล้วก็ล้อมรอบด้วยต้นไม้แบบนี้เลย ที่สวยมาก ตอนนี้ด้านหน้ามีทั้งหมดสิบห้าห้อง มีคนรับไปแล้วทั้งสิบห้าห้อง
มีเจ้าของหมดแล้วข้างหน้า
มีเจ้าของหมดแล้ว แต่ด้านหลังอ่ะยังมีว่าง โดยด้านหลังเนี่ยเราตัดถนนเข้าไปในโครงการแบบนี้นะ เนี่ยคือถนนมันจะมีถนนอยู่สองเส้น เป็นถนนในโครงการนี่กว้างแปดเมตร
ถนนกว้างแปดเมตรเลย
ใช่ ซึ่งถนนนี่กว้างมาก รถสามารถสวนเข้าไปได้
สวนทางได้
อ่า โดยที่เข้าไปปุ๊บ ตรงนี้โซนเนี้ย โซนเนี้ย ราคาเพียงแค่ห้องละห้าหมื่นบาท สองห้องก็
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนนะก็ขนาดเนี่ย
ก็ หนึ่งล็อกทำเป็นสองห้องใช่ไหมแบร์
ก็หนึ่งล็อกเนี่ย เราเปิดขายขั้นต่ำหนึ่งล็อกสองห้อง แต่ว่าสองห้องที่ว่าเนี่ยกว้างสิบยาวยี่สิบสามปกติกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่
ยาวยี่สิบ
ยาวแค่ยี่สิบแต่ว่านี่ยาวยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเลย
ซึ่งยาวมีเนื้อที่เยอะอ่าปกติเนี่ยสองห้องมันแค่ห้าสิบตารางวา อันนี้มันมากกว่าห้าสิบตารางวา แต่เราขายเพียงแค่ห้องละห้าหมื่นบาท แต่ถัดไปเนี่ยมันจะมีหลายราคา
ถ้าจะเอาราคาถูกกว่านั้นมีอีกไหมแบร์
มีเนี่ยก็คือมีสี่หมื่นห้าก็มีต่อห้อง ถ้าตรงนี้ก็มีแค่สามหมื่นห้าเนี่ยสามหมื่นห้า
อืม ก็คือราคาตรงนี้ราคาเริ่มต้นที่สามหมื่นห้าใช่ไหมแบร์
ใช่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่สามหมื่นห้าพันบาทเท่านั้น
ห้องละสามหมื่นห้า
ห้องละอ่าคือสามหมื่นห้าเนี่ยเราถมให้เรียบร้อยเลย
สองห้องก็เจ็ดหมื่นบาท
เราถมที่แล้วก็ปรับพื้นที่ให้เรียบร้อย
เราจะถมให้นะคะใช่ไหม
ใช่ ใช่ถมแล้วก็ปรับให้แบ่งแยกให้เรียบร้อย ราคาเนี้ยสามารถที่จะ
ผ่อนจ่าย
ผ่อนจ่ายได้อ่าอย่างหนึ่งล็อกเนี่ยสมมติว่าล็อกละ สองห้องราคาห้องละสามหมื่นห้าสองห้องก็เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดหมื่นเนี่ยวางดาวเพียงแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือจ่ายชำระในวันเซ็นสัญญาเนี่ยหนึ่งห้องอีกหนึ่งห้องผ่อนจ่ายภายในหนึ่งปีนะ
หนึ่ง แล้ว
หนึ่งปี
และราคาผ่อนจ่ายราคาห้องละสามหมื่นห้านี้ มีบวกเพิ่มอะไรไหมแบ
ไม่มีแล้วคือราคานี่เลยนะ คือสามหมื่นก็สามหมื่นสามหมื่นห้าก็สามหมื่นห้า
ก็คือไม่บวกเพิ่มถึงผ่อนระยะเวลาหนึ่งปีก็
ไม่มีผลเพิ่ม อ่า ใช่
ไม่บวกเพิ่ม
ไม่มีผลเพิ่มแต่ถ้าเกิดว่าพร้อมจ่ายเงินสด ในวันเซ็นสัญญาเนี่ยเรามีส่วนลดให้ห้องละ สองพัน สองห้องก็ สี่พัน เลย ราคาเนี้ยคือฟรีค่าโอนค่าแบ่งแยกคือฟรีให้ทุกอย่างคือราคานี้จบแล้ว พิกัดตรงนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
เขาน้อยตันหยงมัส
เขาเรียกว่าเขาน้อยหรือบูเกะกะจิ ตำบลบางโงสโตอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส ซึ่งห่างจากตันหยงมัสเพียงแค่สามกิโลเท่านั้นเป็นเส้นระหว่างจะไปที่ดุซงโย
แล้วก็ นี่ก็อยู่ในชุมชนแล้วใกล้โรงเรียน
ใช่อยู่ใกล้ชุมชน ฝั่งนี้ก็จะมีชุมชนอยู่ด้านหน้าแปลงก็มีคนอยู่นะมีมีบ้านอยู่แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีชุมชนแล้วก็มีโรงเรียนบ้านเขาน้อย
อืม ต้องรีบนะแบราคานี้ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้มีไม่เยอะแล้วนะ
ใช่
ราคาเพียงแค่ห้องละ สามหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยถือว่าถูกมาก นะขนาดทองเนี่ยราคา บาทละ สี่หมื่น แต่ที่ดินห้องละ สามหมื่นห้าพัน ถือว่าถูกมาก
ว่าถูกเนอะ
ราคานี้มีไม่บ่อย นะกับทำเลแบบนี้นะทำเลแบบนี้นะไม่ใช่ทำเลเส้น
ใช่ เส้นในนะ
เส้นรองนะเป็นเส้นหลัก
ใช่
อ่าก็ถ้าสนใจที่ตรงนี้ ทักไบคอลีมาได้เลยหรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์